สวัสดีอีกรอบหนึ่งค่ะ อันนี้พี่เข้าไปหาหมอเสร็จแล้ว พี่ก็เลยไปเดินซุปเปอร์ก็เลยเนี่ยก็เลยได้สตรอเบอรี่มา สตรอเบอรี่ว่าจะทำเค้กให้ลูกสาว เนี่ย แล้วพี่ก็จะได้เนื้อมาว่าจะคั่วกลิ้งเนื้อให้ลูกชาย อันนี้ เดี๋ยวดูกัน พี่ทำเค้กต่อเลย แต่ละวันของแม่บ้านไม่ค่อยจะว่าง นี่ เดี๋ยวพี่ก็จะทำตัวขนมให้ดูว่าต้องใส่ อะไรประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวก็ทำเสร็จเดี๋ยวพี่จะบอกอีกรอบนึง เนี่ย โอ้ยชีวิตแม่บ้านเนาะ อันนี้พี่ก็จะใช้เนย150กรัมจ้ะ150กรัม นี่ พี่ชั่งมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้150กรัมพอดี ทีนี้พี่เขาจะเข้าเวฟให้มันละลาย เดี๋ยวพี่เขาจะให้ดูว่าต้องใส่อะไรอีก เนี่ย พี่ก็ตีไข่ น้ำตาล เนย นี่ แล้วก็มีแป้ง150กรัม แล้วก็ผงฟู2ช้อนชา นี่ก็คนทำให้เขานิดนึง นี่ แล้วก็ค่อยๆเท แรงไปแรงไป โอเคละ อันนี้ตัวขนมนะคะ ตัวขนม เพราะว่าต้องทำตัวก่อนแล้วค่อยทำหน้า โอเค เนี่ยตัวขนมพี่ก็จะใช้ฟอร์มอย่างนี้ นี่ ทีนี้แป้งพี่ก็ตีเสร็จแล้ว ตีเสร็จแล้วก็จะออกมาหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้แหละ นี่ ก็ส่วนผสมก็มีเนย150กรัม มีไข่2ฟอง แล้วก็มีแป้ง150กรัม มีน้ำตาล100กรัม แล้วก็มีผงฟู2ช้อนชา โอเค เดี๋ยวพี่ทำให้ดู เดี๋ยวพี่อบให้ดูตัวขนม เนี่ยพี่ก็จะ ทำตัวขนมก่อน อบตัวขนมแล้วทีนี้หน้า เดี๋ยวพี่ก็จะมาทำหน้าเพราะ หน้าต้องรอตัวขนมเย็น แล้วก็ถึงมาทำหน้า ตัวขนมของพี่ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวพี่ก็จะให้ดูว่าทำหน้าทำยังไง พี่ต้องใช้น้ำผลไม้ แล้วก็มีผงวุ้น ผงวุ้นประมาณ2 ซองนี่แหละ เพราะว่าพี่อยากได้แบบแน่นๆน่ะ เดี๋ยวพี่จะให้ดูว่าใช้ประมาณเท่าไหร่ ใช้น้ำผลไม้ประมาณเท่าไหร่ นี่ ต้องกวนกับน้ำผลไม้ เพราะถ้าเกิดว่าน้ำผลไม้จะอร่อยกว่าน้ำธรรมดา นี่แล้วก็ต้องกวนเรื่อยๆอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลแบบให้พอหวานนะไม่ต้องหวานเยอะ นี่เดี๋ยวพี่ก็จะกวนเดี๋ยวพาให้ดูตอนราดหน้า นี่ เสร็จแล้วก็หน้าตาก็จะออกมาอย่างนี้ นี่ นี่แหละสตรอเบอรี่คู่กัน เค้กสตรอเบอรี่ นี่แล้วก็จะมี Sahne คือต้องกินกับครีมอ่ะ